ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับทั้งคู่อีกครั้งหนึ่งครับ โอ้โห
ขอบคุณหลายๆที่อายตาถึง เห็นเด็กกระโปโลคนหนึ่ง มีค่าต่อคำว่าฮัก แต่อายหูบ่ ว่าน้องเป็นคนต้นทุนน้อยมาก แรงพอแค่คำว่ารัก แต่แหงอกหักบ่มี เส้นทางบ่สวยโรยด้วยความท้อ ปัญหาคอยเอาปืนจ่อ ทุกข้อหมดทาง หลบหลีก บ่ยานบ่ฮักแต่ยานบ่ทน น้องจนนะพี่ ทางเดียวที่พอจะมี คิดได้ตอนนี้ ก็คือ ต้องฮักให้สุดใจความซื่อต้องได้ หัวใจต้องสู้ ต้องทำให้รู้ว่าเป็นฮักแท้ พ่อแม่เชื่อถือ ถ้าหากว่าฮักน้อยๆพอเจอปัญหาเล็กน้อยย่านแต่อายสิปล่อยมือ เพราะน้องนี่คือผู้หญิงจนจน คนธรรมดา
เป็นความสุขที่สุดเลยครับของพวกเราทุกคนที่อยู่ที่นี่แล้วก็คุณผู้ชมแฟนคลับที่อยู่ทางบ้านปรบมือเป็นกำลังใจให้กับคุณแอนและคุณบอยอีกครั้งหนึ่งครับ
โอ้ ครบทุกรสชาติ เป็นอะไรที่คุณดิฉันก็แอบไป
ครับ
หลายช็อตเหมือนกัน
เป็นความสุขเป็นความรัก
เอง
เป็นสิ่งที่ทั้งคู่
ค่ะ
ผ่านมาด้วยกันนะครับจนมาถึงวันนี้ผมเชื่อเหลือเกินนะครับว่าหลายๆคนแฟนคลับนะฮะที่ติดตามคุณแอนและคุณบอยตลอดมาเมื่อกี้ก็คุณบอยได้บอกไปแล้วนะครับว่าในคลิป
ใช่ค่ะ
รักคุณแอนมาเจ็ดปีแล้ว
ค่ะ
แอบชอบแอบรักมาแต่ไม่มีโอกาสจะบอกครับ
ค่ะ
แล้ววันหนึ่งก็มีโอกาสขอคุณแอนเป็นแฟน บนเวที แล้ววันนั้นเธอก็ตอบตกลงครับ
ค่ะ
จนมาถึงวันนี้ผมเชื่อว่าเส้นทางชีวิตที่ทั้งคู่ฝ่าฟันมาตั้งแต่ยังเด็กนะครับทั้งคุณบอยและคุณแอนจนมาถึงวันที่มีความสุขในวันนี้มามีวันที่สมบูรณ์กับความรักในวันนี้นะครับ เพราะว่าตัวของเขาทั้งคู่
ค่ะ
และนอกจากนั้นครับได้รับความรักจากทุกคนที่อยู่ที่นี่และที่ทางบ้านปรบมือเป็นกำลังใจให้กับความรักทั้งคู่อีกครั้งหนึ่งครับ
และนี่คือกำลังใจที่ดีดังนั้น
ครับผม
เราจะให้คุณบอยคุณแอนนะคะบ่าวสาวได้ขอบคุณแขกขอบคุณกำลังใจทั้งท่านที่อยู่ที่นี่และท่านที่อยู่ทางบ้านรับชมทั่วโลกในขณะนี้ค่ะพร้อมหรือยังหายใจลึกๆและก็ทำการขอบคุณด้วยหัวใจของคุณทั้งสองเชิญค่ะคุณบอย
ครับ
ครับ ก่อนที่บอยจะขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกๆท่านนะครับ เดี๋ยวบอยขออนุญาตเล่าเรื่องความรู้สึกของบอยที่มีต่อแอนนะครับ บอยได้มีโอกาสคุยกับแอนประมาณ เจ็ดถึงแปด ปี ในช่วงนั้นในฐานะพี่น้องที่เรารู้สึกชื่นชมว่าสวยแล้วก็เสียงดี แล้วก็มีครั้งหนึ่งที่เราได้มีโอกาสได้ร่วมงานกัน แต่ว่าจริงๆแล้วเราอยู่คนละวงครับ แต่มีโอกาสได้ร่วมงานกันบ่อยมาก ผมรู้สึกถูกชะตา แล้วก็รู้สึกเหมือนเขาคือคนที่สนิทอีกคนหนึ่ง ทั้งๆที่ไม่ค่อยได้มีโอกาสคุยกัน แต่มันมาจากเซนส์แล้วก็ความรู้สึกครับ
ค่ะ
พอวันหนึ่งผมรู้สึกว่าผมก็แอบพูดในหลายรายการแล้วก็ในหลายโอกาสที่ได้เจอเพื่อนๆศิลปินว่าบางคนอาจจะแซวว่าผมจะมีเมียหรือเปล่า หรือจะแต่งงานไหม ทำวงแล้วก็ทำอะไรต่างๆมากมายอะไรประมาณนี้ ผมก็จะตอบไปบอกว่าถ้าได้แต่งงานกับแอนอรดี ผมก็จะผมจะแต่งงานกับแอนอรดีเท่านั้น หลายคนก็อาจจะมองว่าผมพูดเล่น แต่จริงๆแล้วผมพูดจริงนะครับ ซึ่งในความรู้สึกลึกๆของผมก็คิดอยู่แล้วว่ามันคงเป็นไปไม่ได้
ค่ะ
พอวันหนึ่งเราได้มีโอกาสใกล้ชิดกันมากขึ้น แฟนคลับที่สนับสนุนเห็นพวกเรายืนคู่กันเวลาแสดง แล้วมันทำให้เราได้มีโอกาสเจอกันบ่อยขึ้น แล้วมีโอกาสได้เปิดใจ แล้วก็ได้ขอแอนอรดีคนนี้เป็นแฟนครับ ผมคิดอยู่เสมอว่าผมคงไม่มีโอกาสมีคู่ชีวิตหรือมีแฟน เพราะว่าสิ่งที่ผมยืนอยู่ ความรับผิดชอบและภาระต่างๆ แทบจะไม่มีเวลาส่วนตัวที่จะมีใครที่จะยอมรับในจุดนี้ได้ แต่พอวันหนึ่งผมได้ลองคุยกับแอนอรดีในวันนั้น ผมก็ยังไม่มีความมั่นใจ หลายครั้งที่ผมรู้สึกว่าผู้หญิงคนนี้พร้อมเคียงข้างผมเสมอ แต่ผมขออนุญาตเล่าหนึ่งครั้งที่มัน ผมรู้สึกว่าผู้หญิงคนนี้คือคนที่ใช่นะครับ มีวันหนึ่งไปแสดงที่ อำเภอโกสุมพิสัยงานของพี่สาวของผมพี่แดงพรทิตานะครับ จัดงาน และทีนี้วันนั้นวงเราเจอลมพายุ พัดเวทีเกือบจะล้ม ผมก็ วิ่งไปดูงาน ดูลูกน้องแล้วก็ ดึงเวที ในขณะที่ลมแรงแล้วก็เสี่ยงกับอันตรายมาก แอนก็ นั่ง อยู่ข้างๆ เวทีจะล้มผมวิ่งไปจับเวที เราต่อสู้กับลมพายุตรงนั้นเกือบหนึ่งชั่วโมงครับ ประมาณสี่ทุ่ม ผมก็ยังเห็นแอนอรดีนั่งอยู่ตรงนั้นอยู่ แล้วผมก็ พอพายุมันผ่านพ้นไป ผมก็ ถามอรดีว่า กินข้าวหรือยัง เขาก็เลยบอกว่ายังรอพี่อยู่
ยังไง แล้วยังไงต่อคะ
วันนั้นผมก็ คือลึกๆในใจ ผมก็คิดว่าคนนี้คือ คนที่ใช่สำหรับผมที่เขาจะเข้ามาอยู่ใน วงจรชีวิต ที่ผมต้อง ดูแล ลูกน้อง สามร้อย กว่าชีวิตแล้วก็ ทุกๆอย่างทั้ง อุปกรณ์ ที่เราต้องเดินสายทำงานทุกวัน ซึ่งมัน ถ้าคนอื่นมองเข้ามาก็คงมองไม่เห็นความสุข แต่คนนี้เขาเลือก ที่จะอยู่ข้างๆผมในสิ่งที่ผมเป็น และเหนือสิ่งอื่นใดที่ผมมองเห็นผู้หญิงคนนี้นอกจากความสวย ความน่ารัก ความสามารถที่เขาครบทุกอย่าง ก็คือความกตัญญู เขาเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆคนหนึ่งที่ ต่อสู้เพื่อครอบครัว ทั้งครอบครัวของคุณแม่ และครอบครัวของคุณพ่อ เขาพยายามที่จะให้คนอื่น และบุพการีผู้มีพระคุณของเขามีความสุขที่สุด ในบางครั้ง คนอื่นอาจจะมองไม่เห็น แต่บางทีเวลาเรา อยู่ด้วยกัน ผมก็แอบสงสาร คือเขาไม่เคยเอ่ยปากมาเลยว่าเขาเหนื่อย
ค่ะ
หรือเขาไม่อยากทำ
ค่ะ
เขาทำทุกอย่าง และเขาก็กตัญญูกับครอบครัวของเขา และผมได้มีโอกาสพาเขาไปที่บ้านของผม เขาก็ ทำดีแล้วก็ดูแล แม่และยายซึ่งเป็นหัวใจของผม
ค่ะ
เขาดูแลดีมากครับ
ค่ะ
ครับ
ปรบมือดังให้กับความดูแล จน ชนะใจจริงๆ
จากหนึ่งกำลังใจในวันนั้น